ครับผมคุณเจนครับวันนี้เรามาเสนอวิธีการทำทะเลบอง สูตรใหม่ ต่อไปจะเป็น grand opening คนที่รู้จักว่าทะเลบองคืออะไร วัตถุดิบของเราก็ทำเรียบร้อยครับอันนี้ขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้นิดนึงสำหรับวัตถุดิบในการทำแล้วก็พอเราสั่งปลามาจากต่างประเทศ แล้วก็ หลายอย่างครับผมนี่เราปรุงเรียบร้อยแล้ว ไปดูขั้นตอนที่เขาทำอยู่ว่ามีอะไรบ้างนี่เรามีหอยด้วยหอยแล้วก็ปลาหมึก ทุกอย่างก็ใส่ไปนี้แล้วก็ในส่วนของปลาทะเลของเราเราใส่กับปลาร้าไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ไม่ต้องห่วงในส่วนของปลาทะเลของเรา ในส่วนนี้เราเป็นการปรุงแต่งเนี่ยเป็นทะเลบองที่มีทั้งหอยมีอะไรทุกอย่างเลยเนี่ยขอชิมหน่อยนิดนึงนี่ไง มีทั้งหอยมีทั้งกุ้ง ปลาหมึกด้วยอยู่ในอันเดียวกันนะ เยี่ยมนี่ไงเป็นปลาร้าบองที่เป็นทะเลแปลกใหม่ไม่เหมือนใครโคตรแซ่บทะเลบองของเราเองว่าอร่อยไหม แซ่บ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 ดีให้แกก็อร่อยเป็นลักษณะนี้ครับผม ติดตามในเพจข้างหน้าของเรานะครับ วันนี้ก็ ขอสงวนลิขสิทธิ์ในการทำไว้ นิดนึง ขอให้ทุกคนได้ชิมกันก่อน เราถึง จะได้แบบแพร่กระจายออกไปอีกหลายอย่างครับ ทั้งส่วนนี้แล้วก็ส่วนของปลาร้าบองของเราอีกทีหนึ่งขอบคุณมากครับสวัสดีครับ